ตั้งแต่ปลูกมาผมยังไม่เห็นข้อเสีย ต้นคู่ดีที่สุด สำหรับทุเรียนแปลงนี้นะครับในพื้นที่ สิบห้า ไร่เดิมทีเป็น เงาะโรงเรียนนะครับที่เจ้าของเดิมเขาปลูกไว้ แล้วก็พอดี ได้มาเปลี่ยน จากเงาะโรงเรียน ก็ตัดแถวเว้นแถวนะครับก็ใส่ทุเรียนเป็นต้นคู่ นะครับได้แนวคิดมาจากพ่อตา พ่อตาแปลงเดิมนะครับแปลงที่บ้านก็บอกว่าถ้ามันปลูกทุเรียนมันตายง่ายก็ให้ปลูกสองต้นเผื่อมันตายต้นจะเหลือต้นนี่คือแนวคิดก็เลยเอามาทำเป็นเชิงระบบดูครับ ก็ผลปรากฏว่า มันตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ เรื่องของปริมาณต้นต่อพื้นที่นะครับแล้วก็จำนวนผลผลิต ต่อไร่ สูงขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นทุเรียนต้นคู่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ แรกเริ่มเดิมทีก็ มีคนว่าอยู่นะครับว่าทำไมต้อง ต้องปลูก ต้นคู่นะครับมันก็อาจจะมีผลเสียเรื่องของ มันจะหายไปข้างหนึ่งอะไรได้ผลผลิตข้างหนึ่งอะไรพวกนี้ครับแต่ไม่มีใครมาเชิงวิเคราะห์ว่า ข้อดีบางมันก็คือ ถึงแม้มันสองต้นนะครับแต่ได้ปริมาณมากกว่าต้นเดียวนะครับอันนี้ก็คือ ที่ผ่านมาที่เราเราเราคิดที่ผมคิดมานะครับก็เรื่องของข้อมูลเรื่องของการใส่ปุ๋ยพ่นยา จำนวนโคก ในพื้นที่นะให้น้ำอะไรมันก็เหมือนต้นเดียวทุกอย่างมันไม่มีข้อแตกต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าต้นทุนเริ่มแรกมันจะจะสูงนิดนึงนะครับก็ผันแปรก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผลตอบแทนหลังจากที่ผลโตมาก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นี่ก็ถือว่าทุเรียนต้นคู่ตอบโจทย์สำหรับผมนะ เอ่อณเวลานี้นะครับกระแสตอบรับดีมากนะครับไป เหนือจดใต้เลยนะครับกระแสทุเรียนต้นคู่ ค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมได้รับโทรศัพท์หรือว่าได้รับ ทาง Messenger นะครับทาง Facebook อะไรพวกนี้ขอเพื่อนๆเยอะ สอบถามถึงแนวทางการปลูกทุเรียนต้นคู่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ถือว่าได้รับความนิยมณเวลานี้ แปลงใหม่ทั้งหมดจะเป็นทุเรียนต้นคู่ทั้งหมดครับ ไม่รวมแปลงเดิมนะครับไม่รวมแปลงเดิมแปลงใหม่ที่ ที่ขยายมาใหม่นี้ก็อยู่ประมาณที่ ร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดไร่ครับ ที่ปลูกแล้วนะครับแล้วก็เหลือยางอีกสองแปลงยังไม่ได้ค่อน มีคนสอบถามผมมาเยอะนะครับ เรื่องของว่า ทำไมถึงปลูกต้นคู่ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อันนี้ก็ เห็นเห็นเลยนะครับ นี่คือต้นคู่แปลงแปลงนี้นะครับ ข้อดีนะครับก็คือเราจะได้กิ่งสองข้างนะครับสองข้าง เวลาให้ผลผลิตมา เราก็ได้สองกิ่งที่เราไว้เนี่ยสองข้างเหมือนกันสองต้น หนึ่งคู่หนึ่งเห็นทรงโคกไหมครับเป็นหนึ่งโคกนะครับ แต่เราได้สองต้นนะครับ ถ้าเราปลูกต้นเดียวสมมติว่าต้นเนี้ยเราไว้ลูกที่สัก แปดสิบลูกต้นเดียวนะครับแปดสิบลูก แต่เราไว้สองต้นนี้เราไม่ต้องไว้ถึงแปดสิบลูก เราไว้แค่สักห้าสิบลูก นี่ห้าสิบลูกก็จะเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลูก มันมากกว่าต้นเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเห็นชัดๆในข้อดี แล้วก็ข้อดีข้อที่สองสมมติว่ามันตายต้นมันยังเหลือต้นเราต้องเสียเวลาปลูกใหม่นะครับ ให้ผลตอบแทนต่อพื้นที่ สูงนะครับไร่หนึ่งได้สามสองต้น แต่ปกติมันได้แค่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ต้น อันนี้คือข้อดีเห็นเห็นชัดๆเลยครับ ตั้งแต่ปลูกมาผมยังไม่เห็นข้อเสีย นะครับผมผมยืนยันได้ว่าต้นคู่ดีที่สุด นะข้อดีข้อหนึ่งนะที่ที่เราลืมนึกถึงนะครับมันสามารถที่ป้องกันการโค่นล้มของ ลมพัดได้นะครับ สังเกตรากนะครับเมื่อเวลาโตขึ้นเนี่ยครับจะเห็นต้นนี้สองต้นนี้ครับเป็นต้นคู่เนาะรากอันนี้มาฝั่งนี้ อันนี้มาฝั่งนี้มันจะไขว้กันนะมันกลายเป็นอาสารกันลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าช่วยการพยุงเพื่อป้องกันการโค่นล้มได้นะครับ มันเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับ ช่วยยึดยึดโยงได้เนี่ยอันนี้ผมถือว่าถือว่าเป็นข้อดีของต้นคู่นะนะครับ สังเกตทั้งส่วนผมเลยนะไม่หนึ่งไม่มีเชือกโยงล้างเพื่อป้องกันลมนะครับสองไม่มีไม้ไผ่เลยเห็นไหมไม่ไม่มีการค้ำค้ำค้ำยันเลยครับ อันนี้ก็คือข้อดีของต้นคู่ เพราะว่ารากประสานกันป้องกันการโค่นล้มจากลมได้อยู่แล้วครับ ไม่มีข้อเสียเรื่องการแย่งอาหาร เพราะว่าทุเรียนอ่ะมันเป็นระบบรากฝอย เราให้ตรงไหนมันก็ดูดได้ทั้งหมดเพื่อที่จะไปสู่รากแขนง แล้วไปสู่ใบปรุงอาหารนะครับ แล้วก็มาลำเลียงมาสู่ลำต้นหล่อเลี้ยงทั้งทั้งต้นได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นไม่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 มี การแข่งแย่งอาหารใดๆทั้งสิ้น เพราะต่างต้นต่างรากอยู่แล้วครับ นี่คือชัดเจนนะครับ เรื่องของการแย่งอาหารนี้ไม่แย่งแน่นอนครับเพราะต่างต้นต่างรากมันสามารถที่ไปดูดหล่อเลี้ยงของแต่ละต้นได้ ปลูกต้นคู่เนี่ยกิ่ง กิ่งมันจะมาชนกันไหมนะครับสังเกตได้ดูเลยนะครับ จะเห็นสองข้างเนี่ยถ้าถ้าเรามองเห็นนะครับ จะไม่มีกิ่งไหนที่ที่มันจะมาชนกันเลยนะ โดยธรรมชาติเนี่ยครับทุเรียนเป็นไม้อ่อนพอมันไม่ได้แสงปุ๊บมันจะปล่อยกิ่งเองธรรมชาตินะครับปล่อยกิ่งเองโดยธรรมชาติเลยนะครับ มันจะโล่งๆไว้อย่างนี้เลย แต่ไม่จะออกข้างแทนนะครับ อันนี้ก็คือ เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ ว่ากิ่งมันจะมันจะมาชนกันมันมันมาซ้อนกันหนึ่งถ้ามันตรงอย่างนี้เราสามารถตัดแต่งได้ครับ เพื่อที่ให้มันอย่างก็ต้อง เนี่ยมันจะหายไปเองไหมไม่มีรอยตัดแต่งเลยนะครับ สังเกตดูได้เลยไม่มีรอยตัดแต่งเลยนะครับ มันก็จะลื่นๆอย่างเงี้ยมันจะออกข้างแทนนะครับดังนั้นก็ไม่ใช่ข้อวิตกเรื่องของการกิ่งที่มามาซ้อนมาชนกันครับ สำหรับการปลูกทุเรียนนะยกยกโคกก่อนปลูกหรือปลูกแล้วค่อยมายกโคกหรือมาถมดินทีหลัง ส่วนตัวผมนะครับควรจะยกโคกก่อน ยกโคกก่อนเพื่อว่าข้อดีของการยกโคกก็หนึ่งหนึ่งทุเรียนโตเร็วสองทุเรียนดินมาร่วนซุยธาตุอาหารอะไรมันสามารถที่ผ่านราก แล้วก็ดูดดูดหาอาหารได้ง่ายรากมันจะเดินได้เร็วครับแล้วก็ การเจริญเติบโตดีธาตุอาหารมันจะผ่านได้เร็วกว่า เร็วกว่าที่เราไปขูดแล้วปลูกนะครับขูดแล้วปลูกมันจะโตช้าแล้วกว่าเราจะไปเบิกโคนมาแต่ละปีอีกหาดินมาถมมันอีกนะครับก็เท่ากับว่าถ้าถมหนาๆตายเลยนะครับเพราะรากไม่มีอากาศหายใจนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดณสมัยนี้ก็คือยกโคกก่อนปลูกไม่ว่าจะเป็นโคกแบบถ้วยคว่ำหรือรอนลูกฟูกได้ทั้งหมดนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนโตเดียวและบริหารจัดการง่ายครับ ถ้าผู้ปลูกทุเรียน ใหม่ๆนะครับผมแนะนำถ้ามีทุนพอนะครับก็ควรจะยกโคกปลูกนะครับเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการในอนาคตทำทวายได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมทรงพุ่มอะไรได้หมดนะให้ปุ๋ยให้ยาได้ได้แค่บริเวณที่เรายกโคกให้มันจะทำให้ประหยัดต้นทุนไปด้วยนี่คือความคิดเห็นผมแล้วก็ผมทำมาแล้วนะครับหลายๆแปลง ทำมาแบบนี้ครับ ถ้าสมมติว่าที่เป็นที่ลาดเอียงอยู่แล้วหรือเป็นที่ภูเขาอยู่แล้ว จำเป็นต้องยกโคกไหมนะครับอันนี้ขอตอบแบบความคิดเห็นผมนะครับ ถ้าอย่างในโซนภาคเหนือนะครับอย่างเช่นสุโขทัยอุตรดิตถ์เป็นเชิงเขาเหมือนกันแถวนั้นนะฝนไม่ชุกก็ไม่จำเป็นต้องยกก็ได้นะครับปลูกตามไหล่เขาได้เลยแต่ทางใต้นะครับถึงแม้จะเป็นที่ลาดเอียงก็จริงนะครับแต่ฝนชุกมากเราต้องการระบายน้ำให้เร็วนะครับเพื่อที่จะดินจะไม่ได้อมน้ำมากและมันจะทำให้ก่อเกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะครับผมถือว่าแรงภาคใต้น่าจะยกนะครับแล้วก็ทางอื่นๆถ้า ถ้าฝนชุกมากๆเนี่ยสมควรจะยกเพื่อที่จะควบคุมเรื่องของปริมาณน้ำฝนได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ครับถ้าเราเราถ้าเราเราดูตามโซเชียลอะไรต่างๆนะครับที่จะเห็นว่าทุเรียนนะปลูกได้หลายที่หลายแห่งนะแม้กระทั่งบนคันนาในนาข้าวอะไรพวกนี้ก็ปลูกได้นะครับ แต่เนี้ย ในความคิดเห็นของผมนะทุกที่ถ้าสมมติว่าพื้นที่เหมาะสมมันก็ปลูกได้ครับถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ลองไม่รู้นะครับถ้าลองแล้วสำเร็จนะครับก็จะถือว่าเป็น นวัตกรรมอีกนวัตกรรมหนึ่งควรที่จะไปศึกษาเรียนรู้นะครับแต่ทีนี้ว่าผู้ปลูกนะต้องเรียนรู้วิธีการให้ทำไงมันเจริญเติบโตเรื่องของระบบน้ำด้วยเพราะว่าทุเรียนเนี่ย มันไม่ชอบ มันไม่ชอบน้ำแต่มันขาดน้ำไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาน้ำท่วมขังไม่เกินสามวันมันจะตายทีนี้ว่าน้ำถ้ามันท่วมรากแล้วจะทำไงในอนาคตนะครับถ้ามันโตขึ้นอันนี้ก็ต้องฝากเป็นประเด็นกรณีศึกษาด้วยครับในความคิดเห็นผมว่า มันปลูกได้ทุกที่นะครับถ้าถ้าถ้าพื้นที่เหมาะสมหรือเราคิดจะปลูกมันก็จะเป็นการลองผิดลองถูกถ้าถูกแล้วผมถือว่าสำเร็จนะครับถ้าถือว่า มันตายไปก็ถือว่าเราลองผิดนะไม่ไม่มีผิดไม่ถูกครับลองดูครับ สำหรับ ทุเรียนต้นคู่นะครับตัวผมเองอ่ะไม่ใช่ต้นตำรับของทุเรียนต้นคู่ ที่ผ่านๆมาทุกคนมักจะเข้าใจว่าธีรภัทรต้นตำรับทุเรียนต้นคู่จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าในจันทบุรีเนี่ยเขาปลูกกันมานานแล้วนะครับทุเรียนต้นคู่เพียงแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยครับได้แนวคิดจากตรงนั้นมาแล้วก็เอามาลองมาลองทำดูนะครับในพื้นที่นี้แล้วก็มา วิเคราะห์ถึงข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็วิเคราะห์ถึงพื้น ผลตอบแทนต่อพื้นที่ต่อไร่ต่อกิโลอะไรพวกนี้นะครับพอดีหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมแล้วก็มาได้แนวคิดจากการต่อยอดเรื่องของข้อมูลต้นทุนอะไรต่างๆแล้วก็เลยเอาไปถอดบทเรียนแล้วก็เอาไปเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือทาง ช่องทางที่ประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกษตรกรผู้สนใจ ผู้ปลูกทุเรียนได้รับรู้และทราบนะก็เลยกลายเป็นที่รู้จักของคำว่าทุเรียนต้นคู่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่ง ผมเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพสวนก็เพราะว่าการทำทุเรียนต้นคู่นี้ก็เลยเป็น เอกลักษณ์ทุเรียนต้นคู่ติดตัวธีรภัทรมานะครับจริงๆไม่ใช่ต้นลำดับของทุเรียนต้นคู่นะครับก็ขออนุญาต บอกให้ทุกท่านได้รับทราบไว้ก่อนนะครับ การทำทุเรียนเนี่ยครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขอให้ปลูกแล้วทำยังไงปลูกแล้วให้มันโตนะครับโตโตแล้วให้มันติดดอกออกผลแล้วจนกระทั่งได้ขายได้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยเราจะต้องเผชิญอะไรมาเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นผมฝาก ให้กับเกษตรกรผู้สนใจปลูกทุเรียนทั่วไปนะครับอันดับแรกคุณต้องมีทุนนะครับสองต้องมีใจรักนะครับสามต้องมีองค์ความรู้พอสมควรและข้อที่สี่ ต้องทำใจครับ ทำใจต่อการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเรื่องของนโยบายภาครัฐไม่ว่าของการกลไกทางการตลาดไม่ว่าของภัยธรรมชาติต่างๆเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องมีสี่ข้อนี้ครับผู้ปลูกทุเรียนถ้าทำสี่ข้อนี้ได้ก็คือหนึ่งเรื่องของทุนต้องใจรักแล้วก็เรื่องขององค์ความรู้แล้วก็เรื่องของทำใจ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ใจหายกันมากแต่ละคน <laughs> ครับขอบคุณครับ